นะเมื่อวานนิยม ถามเรื่องของสติปัฏฐานสี่ นะ ตัวสติปัฏฐานสี่เองครูบาอาจารย์ท่านสรุปง่ายๆคือ นะรู้กายใจ ในคำว่าใจนี้กินความกว้างนะ หมายถึง พฤติกรรมของใจในขณะนั้นๆ นะความคิด ความปรุงแต่งอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นรวมเรียกว่าใจทั้งหมด นะ ส่วนคำว่ากาย รวมถึง พลังงานอื่นๆ นะ อย่างเช่น พลังงาน คลื่นเสียงอย่างเงี้ยนะ หรือกลิ่นอะไรพวกนี้รวมเรียกว่ากายด้วยนะ รสอย่างเงี้ยนะ รสชาติของอาหาร ที่กระทบที่ ลิ้นหรือชิวหาประสาทเนี่ย นะก็ชื่อว่าเป็นเรื่องของ รูปขันธ์หรือเรื่องของกายด้วยนะฮะ นะ ตอนนี้เวลาท่านแยกเนี่ยท่านแยกออกเป็นกายเวทนาจิตธรรม นะไอ้รู้กายหรือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ย นะก็เป็นเรื่องของรูปขันธ์ทั้งหมดนะ ส่วนเวทนาจิตและธรรมนั่นคือเรื่องของใจทั้งหมด นะฮะ ไอ้ตัวคำว่าธรรมนี่ก็ยังท่านก็ยังแยกย่อยอีกว่าธรรมนั้นเป็นได้ทั้งกายและใจ นะ ซึ่งถ้าเราเรียนในเชิงของปริยัติก็จะเป็นเรื่องน่าปวดเศียรเวียนเกล้ารายละเอียดมันเยอะแยะไปหมด นะแต่สำหรับผู้ที่ลงมือปฏิบัติภาวนาเนี่ยก็คือ เอาแค่รู้ง่ายๆว่า รู้กายรู้ใจพอละ พูดง่ายๆคืออะไรที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราตอนนี้ก็รู้เข้าไปตรงๆแค่นั้นเอง รับรู้ตามความเป็นจริงอย่างที่มันกำลังเป็นอยู่ นะมันซับซ้อนนะวันนี้ นะ ถ่าย รายการคลิกใจให้ทำในหัวข้อ นะ ผิดที่ไม่รู้ ปัญหาคือบางคน ไม่รู้แต่ดันมีความรู้สึกว่าตัวเองรู้เงี้ยนะ คิดว่าตัวเองรู้เนี่ยไม่รู้ นึกว่าตัวเองรู้เนี่ย นะบางคนรู้ทุกเรื่องเลย แต่จริงแล้วไม่ได้รู้อะไรสักอย่าง นะ อันถ้าเรื่องของ คนทั่วไปที่ไม่ได้ฝึกจิตเนี่ยรู้ทุกเรื่องพูดเรื่องอะไรขึ้นมาก็ คุยกับเขาได้ทุกเรื่อง นะแต่ที่ไม่รู้ก็คือ นะ ไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าขณะนี้กายใจเป็นยังไง ไอ้รู้ทุกเรื่องนี่รู้เรื่องภายนอกทั้งนั้นเลยแต่กายใจตัวเองเป็นยังไงไม่รู้เลย แต่คิดว่าตัวเองรู้อยู่ นะคนชนิดนี้มีเยอะในโลกนี้นะ แล้วก็ดับทุกข์อะไรไม่ได้สักอย่าง นะแม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายก็รู้เรื่องข้างนอกนี้ทั้งนั้น ไม่ได้รู้กายรู้ใจตัวเองก็เลยดับทุกข์อะไรไม่ได้ ไม่งั้นนักวิทยาศาสตร์นักปรัชญาทั้งหลายก็เป็นพระอรหันต์กันไปหมดแล้ว นะเพราะน่าจะรู้อะไรมากกว่าชาวบ้านเขาแต่จริงๆแล้วไม่ได้รู้อะไร นะในมุมของพุทธนะ แต่ถ้าพูดสรุปให้ง่ายกว่านั้นคือ รู้แต่เรื่องสมมุติแค่นั้นเอง แต่ไม่ได้รู้ความจริงแท้ๆว่ามันเป็นยังไง นะเช่นรู้เรื่องของเศรษฐศาสตร์รู้เรื่องของการเมืองอะไรพวกนี้ นะ รู้เรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างนี้นะอันนี้คือรู้เรื่องสมมุติทั้งหมดนะ แต่ว่าไม่ได้รู้ตามความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วกายและใจนั้นเป็นยังไงอยู่อันนี้คือพวกที่ไม่รู้แต่คิดว่าตัวเองรู้ นะ ก็อีกพวกหนึ่งก็คือพวกที่ นะหลงว่ารู้นะ หลงว่ารู้ก็คือ ปฏิบัติภาวนาอยู่นะ จะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่ามีเรารู้อยู่ตลอดเวลา นะเรารู้กายเรารู้ใจเรารู้การเคลื่อนไหวของกายเรารู้การเคลื่อนไหวของใจอยู่อย่างนี้ นะก็คิดว่ามีตัวเองที่กำลังรู้อะไรอยู่นี่ก็เรียกว่า หลง ว่ารู้ กับอีกพวกหนึ่งก็คือพวกที่รู้ว่าหลง พอจิตเผลอไปคิดก็รู้ทัน พอจิตเผลอไปปรุงแต่งจมอยู่กับอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็รู้ทัน นะในขณะที่รู้นั้นก็ไม่มีใครจะต้องรู้อะไรแต่ธรรมชาติของจิตล้วนๆ ที่กำลังเข้าไปรู้อารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ นะอันนี้คือรู้ว่าหลง นะรู้ว่าเผลอรู้ว่ากำลังจมอยู่กับความคิดอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ อันนี้คือ นะวิธีการที่เราจะสังเกตตัวเอง นะเพราะว่าในขณะที่เรา รู้กายรู้ใจอยู่นั้นนะบางครั้ง นะเป็น เพียงความสงบนะจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ เป็นสมถกรรมฐาน นะ จิตสงบอยู่ แต่บางครั้งที่เรารู้อยู่นั้นจิตไม่ได้สงบแต่ว่าจิตรู้เท่าทันอารมณ์นั้นอยู่นะ จิตตั้งมั่นขณะหนึ่งขณะหนึ่ง จึงมีความรู้สึกเหมือนไม่สงบ นะสงบคือเรื่องของสมถะนะ ส่วนสมาธินะแปลว่าจิตตั้งมั่น นะจิตมีสมาธิอยู่แต่ว่าเป็นคณิกะสมาธินะ ไม่ได้สงบนาน รู้ทันขณะหนึ่งรู้ทันขณะหนึ่งนั่นแปลว่าจิตตั้งมั่นอยู่แต่ว่าจิตไม่ได้สงบ นี่เป็นเรื่องของวิปัสสนา คนทั่วไปก็มักจะคิดว่า ถ้าจิตไม่สงบนี่มันไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นฉันจะต้องนั่งสมาธิให้จิตสงบ ยิ่งพยายามให้สงบก็ยิ่งไม่สงบหนักเข้าไปใหญ่ทีนี้ นะเพราะฉะนั้นสงบไม่สงบไม่ได้สำคัญ สำคัญคือรู้ทันอยู่ไหมเพราะว่า ทั้งสมถะและวิปัสสนาล้วนแล้วแต่ต้องมีความรู้สึกตัวเนี่ยรู้กายรู้ใจเนี่ยเป็นองค์ประกอบเบื้องต้นเลย เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ นะขาดไม่ได้ เพราะอะไรเพราะบางคนเนี่ยสงบ ไม่รับรู้อะไรเลย เหมือนหลับสนิทไปเลยอย่างเงี้ยนะเป็นสมาธิหัวตออย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ใช่ทั้งสมถะและวิปัสสนาเพราะอะไรเพราะไม่มีสติและสัมปชัญญะหรือไม่มีความรู้สึกตัวอยู่ แต่ถ้าเกิดว่า เรามีสติและสัมปชัญญะอยู่ บางครั้งก็สงบยาวนาน นะอาจจะเป็นนาทีอาจจะเป็นครึ่งชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นชั่วโมงหนึ่งบางคนสงบได้เป็นวันๆสงบได้7วันก็มีพวกที่เขาได้ฌานเนี่ยนะที่เขา นะเข้าฌานสมาบัติอยู่เนี่ยนะ พวกนี้เขาสงบได้หลายวันอย่างนี้เป็นต้น นะ ความสงบอย่างนั้น นะยังไม่ใช่เป้าหมายของพระพุทธศาสนา นะเป้าหมายของพระพุทธศาสนาก็คือปัญญาที่เข้าไปรู้เท่าทัน นะธรรมชาติทั้งหลายของกายของใจเนี่ยตามความเป็นจริง จนกระทั่งจิตเลิกยึดถือ ว่ากายใจนี้เป็นตัวกูของกูเป็นตัวเราของเรา อันนี้ถึงจะเรียกว่า นี่คือเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา วันนี้โยมได้นำเอาคำถามที่มีคนถามมาไว้ว่า ในเมื่อ สรรพสิ่งทั้งหลายเป็นอนัตตาตัวเราเป็นอนัตตาแล้วเราจะศึกษาธรรมะ นะไปเพื่อให้เข้าใจเรื่องอนัตตาไปทำไมอย่างเงี้ยนะ ซึ่งก็เป็นคำถามที่น่าคิดอยู่เหมือนกัน นะมันเหมือนสำนวนที่ว่า ก็มันเมื่อเป็นอนัตตาไม่มีตัวไม่มีตนอยู่แล้วไม่มีอะไรจะต้องไปบรรลุอะไรอยู่แล้ว นะเราจะปฏิบัติเพื่อให้ถึงนิพพานทำไมในเมื่อมันอย่างนั้นก็น่าจะหมายถึงว่ามันนิพพานอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ สำนวนอย่างเงี้ยเราเคยได้ยินครูบาอาจารย์บางท่านพูดถึงนิพพานอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไร อยู่เฉยๆมันก็นิพพานของมันอยู่แล้วนะ ไอ้ข้อนิพพานแปลว่าอะไรแปลว่าดับกิเลส นะดับความรกชัด ซึ่งมันเป็นกิเลสที่มันรกชัดอยู่ในใจของเรานะ นั่นคือความหมายของว่านิพพาน นะ นิพพานไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรอนัตตาก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไร นะมันมีอยู่เต็มโลกนั่นแหละนะ มันมีสสารมีพลังงานมีธาตุรู้อยู่ตามปกติ ซึ่งมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง นะไปตามกระบวนการของธรรมชาติ เป็นไปตามเหตุปัจจัย อยู่อย่างนั้นเพราะในที่เรากำลังศึกษาเรียนรู้อยู่เนี่ยเพื่อให้มันเข้าใจธรรมชาติเหล่านี้ว่า นะ มันเป็นธรรมดามันอยู่อย่างนี้ นะจนกระทั่งจิตที่เคยเข้าไปยึดถือด้วยอำนาจของอุปาทานเนี่ยนะ ก็ไปยึดถือว่ากายใจนี้เป็นอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งไปสร้างภพสร้างชาติขึ้นมาสร้างอัตตาตัวตนขึ้นมาเนี่ย นะมันคลายตัวลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเลิกยึดถือเสียได้ อาการที่จิต ละความยึดถือผิดๆเหล่านั้นไปนั่นแหละคือภาวะของพระนิพพานในอีกสำนวนหนึ่งนะ เมื่อไม่มีอะไรจะต้องยึดถือก็ไม่มีอะไรจะต้องเป็นอะไรแค่นั้นเองมันเหมือนกับว่า นะเราไปหยิบก้อนหินมาก้อนหนึ่ง นะแล้วคิดว่าไอ้นี่คือลูกของเราอย่างเงี้ยสมมติมีคนบ้าคนหนึ่งไปอุ้มก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งอยู่ตลอดเวลา นะแล้วก็มีความรู้สึกว่าก้อนหินก้อนนี้คือลูกของเรา นะคนทั่วไปที่เห็นก็จะมีความรู้สึกว่า ยายคนนี้บ้าไปแล้ว นะก้อนหินจะเป็นลูกได้ยังไง นะ แต่หญิงบ้าคนนั้นไม่รู้ตัว ก็ทนุถนอมโอบอุ้มก้อนหินก้อนนั้น ไม่ยอมวาง นะถ้าเราไปเห็นเข้าเราก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้น่าสงสาร นะทางช่างไม่รู้อะไรเอาเสียเลย นะจะไปยึดเอาก้อนหินเป็นลูกได้ยังไง มันเหมือนกัน พวกเราทั้งหลายก็เหมือนกับหญิงบ้าคนนั้น ตรงที่ว่า มันไปอุ้มเอากายใจนี้ว่าเป็นของเราของเราอยู่อย่างนั้น นะไปไหนก็ ยึดถือเอากายใจนี้เป็นของเราอยู่ตลอดเวลา นะถ้าใครพูดอะไรขัดหูหน่อยก็จะมีความรู้สึกว่า เรากำลังถูกทำร้าย เรากำลังถูกบูลลี่อยู่เรากำลังถูกด่าอยู่เงี้ย นะมีใครชื่นชมสรรเสริญก็ตัวตนที่ หลงสร้างขึ้นมานั้นก็ฟูขึ้นมาคิดว่าเราเก่งเราสำคัญ นะเราเป็นคนดี เราเป็นนักปฏิบัติภาวนาอะไรก็แล้วแต่มันมีเราขึ้นมาในขณะนั้น ในการที่เรา กำลังศึกษากายใจอยู่เนี้ยนะมันเป็นเรื่องของการที่ นะมันทำให้เราเห็นจริงๆว่าแท้ที่จริงแล้วไอ้ที่เราแบก กายแบกใจอยู่ตอนนี้นะด้วยความยึดถือว่านี่เป็นตัวเราของเราเนี่ย นะมันไม่ใช่ของจริงมันเป็นเพียงสภาวะธรรมชาติทั้งหลาย นะที่กำลังเกิดดับเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยแค่นั้น นะถ้ามันเข้าใจอย่างนี้ขึ้นมานะ แม้จะมีกายใจอยู่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบกอะไรไว้เหมือนหญิงบ้าคนนั้นวันหนึ่งเกิดมี สติสัมปชัญญะขึ้นมานะหายบ้าขึ้นมาได้ก็จะรู้ว่าหินที่แบกไว้นี่มันหนักโดยเปล่าประโยชน์ไอ้ที่คิดว่าเป็นลูก มันก็ไม่ใช่ลูกเสียแล้วแท้ที่จริงก็แค่ก้อนหินก้อนหนึ่งก็วางก้อนหินนั่นลงไป นะ มันก็ไม่มีเรื่องที่จะต้องหนักอะไรอีกต่อไปแค่นั้นเอง หินก็คือหินแค่นั้นเอง ฉะนั้นกายใจก็คือกายใจกายใจก็คือธรรมชาติอย่างหนึ่งที่กำลังเกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่ เพราะในที่เราทุกข์อยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่ทุกเรื่องอย่างอื่นทุกเรื่องของกายและใจหรือถ้าพูดขยายออกไป ตามหลักปริยัติก็คือเราทุกเรื่องของกายเวทนาจิตธรรม นะพระเจ้าจึงสอนให้เราดูไปที่กายเวทนาจิตธรรม เมื่อสรุปย่อลงมาก็เหลือแค่รูปและนามหรือกายและใจแค่นั้นเอง นะทำไมต้องรู้เพื่อให้เข้าใจมันว่าแท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ของใคร มันเป็นธรรมชาติอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา นะเปลี่ยนแปลงเกิดดับเป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่ได้เป็นไปตามใจเรา นะพอมันเข้าใจอย่างนี้ขึ้นมา มันก็ไม่รู้จะไปแบกอะไรตรงไหนให้มันเป็นกายใจของเราขึ้นมาได้ นะใจก็วาง อะไรไม่ได้วางอัตตาตัวตน นะไม่ได้วางกายใจเพราะกายใจมันก็มีของมันอยู่อย่างนั้นแต่วางอะไรวางความยึดถือผิดๆว่ากายใจนี้เป็นของเรา นะพอไม่มีของเราก็ไม่มีของเขาไม่มีเราก็ไม่มีเขา ไม่มีการแบ่งแยก เห็นเพียงว่ากายใจนี้เป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ ทำงานไปตามกระบวนการทำงาน ตามธรรมชาติแค่นั้น นะพอเข้าใจอย่างนี้ขึ้นมาก็หมดเรื่อง นะหมดเรื่องที่จะต้องปฏิบัติหมดเรื่องที่จะต้องฝึกฝนตนเองอะไรขึ้นมานะหมดเรื่องที่จะต้องไปสุขไปทุกข์อะไรกับกายใจนั้นสุขทุกข์ยังอยู่ไหมสุขทุกข์ก็ยังอยู่เป็นธรรมชาติอยู่อย่างนั้นแต่สุขทุกข์นั้นไม่ใช่ของใคร สุขทุกข์เป็นขันธ์อย่างหนึ่งที่เรียกว่าเวทนาขันธ์อย่างเงี้ย นะฮะ เราไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อ หนีทุกข์และให้มีสุขเพียงอย่างเดียวนะตราบใดที่กายใจยังมีอยู่กายใจนั้นก็ยังสุขและทุกข์อยู่ เป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้น แม้พระเจ้าจะตรัสว่านิพพานเป็นบรมสุข นิพพานังปรมังสุขขัง นะนิพพานเป็นบรมสุขแต่ขันธ์ห้าไม่ใช่บรมสุข นะตราบใดที่ยังมีขันธ์ห้าอยู่มันก็ยังสุขสุขทุกข์ทุกข์อยู่อย่างนั้น นะ ยกเว้นว่าเมื่อจิตมันหลุดพ้นจากความยึดถือผิดๆว่าขันธ์ห้าหรือกายใจนี้เป็นของใครขึ้นมาได้เมื่อไหร่ จึงจะเข้าถึงบรมสุข นะบรมสุขคือสุดยอดของความสุข นะที่จะใจนั้นจะไม่กลับไปทุกข์อีกแล้ว นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปอย่างเงี้ย นะ โดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องไปเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดก็ได้ว่า นะกายานุปัสสนาสติปัฏฐานคืออะไรเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานคืออะไรอย่างเงี้ย นะวันนี้มี คุณโยมท่านหนึ่งมานะ ถามปัญหาธรรมะ นะบอกว่าผมก็สนใจการปฏิบัติภาวนาเพิ่งเริ่มต้นแต่ว่าก็ยังไม่เข้าใจเวลาไปฟังหลวงพ่อรูปนี้อธิบายทำไมท่านมีรายละเอียดนะองค์นี้ท่านอธิบายเรื่องของสติปัฏฐานปฏิบัติสติปัฏฐานอีกองค์หนึ่งอย่างเช่นหลวงปู่ชาอย่างเงี้ย นะท่านบอกว่าพุทโธพุทโธไป นะ เหมือนกับว่าท่านไม่ได้สอนให้รู้สติปัฏฐาน แต่ให้รู้พุทโธอย่างเดียว ก็เลยต้องมานั่งอธิบายใหม่ว่า ไม่ใช่แค่นั้นนะไอ้ที่ท่านให้พุทโธพุทโธ ไม่ได้ให้ไปอยู่พุทโธแต่ให้อยู่กับกายใจนี้ ให้เห็นว่าใจกำลังบริกรรมพุทโธพุทโธอยู่ให้เห็นว่ากายกำลังเคลื่อนไหว ทำงานอะไรอยู่ก็ตามให้รู้เท่าทันอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นแม้จะพุทโธพุทโธก็เป็นสติปัฏฐาน นะแม้จะพองหนอยุบหนอก็เป็นสติปัฏฐาน แม้จะรู้อาการเคลื่อนไหวของกายอยู่ก็เป็นสติปัฏฐาน คืออะไรก็ตามที่มันไม่นอกไปจากกายใจมันเป็นสติปัฏฐานทั้งนั้นไม่ต้องมานั่งถกเถียงกันว่า สำนักนี้สอนสติปัฏฐานสำนักนี้สอนสมถะสำนักนั้นสอนวิปัสสนาปวดหัว นะฮะ เพราะไม่ว่าจะปฏิบัติแบบไหนที่ไม่พ้นจากกายใจมันไม่เป็นสมถะก็เป็นวิปัสสนาอยู่วันยังค่ำ มันไม่หนีไปจากนี้ นะถ้ายังมีสติสัมปชัญญะอยู่ ไม่ต้องมานั่งเถียงกันให้มากเรื่อง นะเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านอธิบายรายละเอียดอะไร บางรูปท่านก็ มีความรู้ในเชิงปริยัติมากก็อธิบายรายละเอียดได้มาก บางท่านก็มีความรู้ในเชิงปริยัติน้อยหรือไม่มีเอาซะเลยท่านก็อธิบายตัวสภาวะไปตรงๆ เพราะเวลาเราฟังแล้วก็เราจะรู้สึกสับสนว่าทำไมหลวงพ่อแต่ละองค์ท่านอธิบายแตกต่างกัน อย่างนี้เป็นต้น นะฮะแต่ที่จริงแล้วพูดเรื่องเดียวกันแต่พูดในคนละแง่ คนละแง่คนละมุมแค่นั้นเอง นะแต่ว่าไอ้ความที่ผู้ฟังมีความรู้น้อย นะถ้าสำนวนพระไตรปิฎกคือมีสุตะน้อยนะ ก็ฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้เขาอธิบายอะไรอยู่ นะ เพราะฉะนั้นค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปทำความเข้าใจไปจะยืนเดินนั่งนอน นะไม่ใช่ไอ้คำว่าค่อยๆศึกษาของอาตมาไม่ได้แปลว่าไปนั่งอ่านหนังสือนะหรือว่าศึกษาจากกายและใจของตนเองที่กำลังเกิดดับเปลี่ยนแปลงอยู่เนี่ย นะ มันเป็นอะไรก็รู้ตามความเป็นจริงมันเป็นอะไรก็รับรู้ตามความเป็นจริงแค่นั้นเอง แล้วเราจะค่อยๆแจ่มแจ้งขึ้นมาเอง นะโดยที่ไม่ต้องไปนั่งแยกว่าสายนี้สายดูกาย สายนี้สายดูพองยุบสายนี้ดูลมหายใจสายนี้ ดูจิตอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ต้องไปนั่งเถียงกันให้ปวดหัว นะ เอาละเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน